วันนี้เรามาทำที่เก็บแว่นสวยๆคุณผู้ชมว่าสวยไหมล่ะคะ จากแก้วน้ำแบบง่ายๆกันเลยค่ะ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ซึ่งวิธีการไม่ยากเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นแก้วน้ำธรรมดาค่ะ เราก็ทำการเจาะช่องตรงนี้เลยนะคะ ตรงขอบตรงนี้เลย เพื่อทำการใส่แว่นเข้าไปนะคะพี่อ้อมจะเจาะทั้งหมดสี่ช่องนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการเจาะช่องแบบนี้นะคะ ขนาดให้พอดีกับขาแว่นนะคะ หรือว่าใหญ่กว่าเล็กน้อยก็ได้นะคะ ถ้าไม่แน่ใจเราก็นำขาแว่นนะคะ ของเราสวมเข้าไปก่อนก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ลองสวมเข้าไปก่อนแบบนี้เลย นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราพี่อ้อมก็จะเจาะเพิ่มอีกสามช่องนะคะ นี่ค่ะ เพื่อให้สมดุลนะคะ เราก็จะเจาะฝั่งตรงข้ามก่อนค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เจาะอีกสองช่องที่เหลือค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ พี่อ้อมก็จะนำไปพ่นสีสเปรย์ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอจนสีแห้งสนิทเลยนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้สีก็แห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และอุปกรณ์ต่อมาค่ะ พี่อ้อมก็จะใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ ตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ เพื่อที่จะมาวางรองตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะป้องกันไม่ให้แก้วของเราล้มนะคะ ก่อนอื่นค่ะ พี่อ้อมก็จะทากาวไปที่ขอบก่อนเลยนะคะ ที่เก็บแว่นตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยประหยัดพื้นที่ได้ง่ายเลยนะคะ แล้วก็เลือกหาแว่นเก๋ๆมาใส่ได้แต่ละวันแบบง่ายดายมากเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เลนของแว่นนะคะ ก็ไม่ลอกไม่ถลอกด้วยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็วางไปที่ฐานได้เลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็รอให้กาวแห้งสักครู่นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้กาวก็แห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ออมก็จะตกแต่งความสวยงามด้วยตุ๊กตาตัวเล็กๆตัวนี้นะคะ วางด้านบนค่ะ นี่นะคะ คุณผู้ชมมีตุ๊กตาอะไรเล็กๆสวยๆงามๆก็วางตกแต่งความสวยงามไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ออมรอให้กาวแห้งก่อนสักครู่นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้กาวก็แห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เวลาเก็บแว่นของเรากันแล้วค่ะ นี่นะคะ เราก็สวมเข้าไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้กับที่เก็บแว่นสวยๆจากแก้วน้ำแล้วนะคะ แถมวิธีการทำก็ไม่ยากเลยค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ มาดูกันว่าวิดีโอหน้าพี่อ้อมจะมีไอเดียอะไรมานำเสนอนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ